ฮึบ ตายหนึ่งครับ ตายสองครับผม ก็มาดิครับ คารีก็คารีดิครับแม่สวัสดีครับ ชาว BadnessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านในเกม RainbowSix Siege นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มีการอัปเดตกันมาใหม่เลยนะฮะสำหรับ map เป็น map ใหม่ด้วยนะครับเพราะผมลองไปเล่นมาแล้วเกมหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่า map เป็นยังไงนะครับ ก็ตามนี้ครับ map ใหม่ล่าสุดเลยเรียกว่าเป็นการเอา map 2 map มารวมกันก็คือ border กับ coastline หรือว่าชายแดนกับชายฝั่ง <laughs> ชายแดนชายฝั่งในภาษาไทยนะครับผมก็เป็นด่านที่เรียกได้ว่าจะมีพวกห้อง VIP มีห้องทำงานมีห้องครัวแล้วก็อีกห้องหนึ่งห้องอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็จะมีเรียกว่าเอา2ด่าน2ด่าน2 point มารวมกันเป็น4 point ในด่านเดียวนะครับผมก็คือ ด่านละ2อ่ะนะครับก็ซึ่งโหมดนี้นะครับจะเล่นแบบเหมือน rank นะฮะก็มีการแบนตัวนะฮะแล้วก็น่าจะมีการสลับฝั่งนะอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมเล่นจบ4เกมไงก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นเหมือน ที่แบบ Road to Six Innovation 2021 นะครับคือ map จะไม่เหมือนเดิมนะฮะ map จะไม่เหมือนคราวที่แล้วที่ปี 2020 นะฮะอันนี้คือ map จะเป็นอีก map หนึ่งนะครับผมโอเค พูดมาเยอะแล้วเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะไปลุยก็จะมีการแบนเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะฮะและ map ไม่ได้ map หรือตัวละครในเกมนี้ก็จะมีแบบ ในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนชุด ตามที่เราเห็นกันในเล่นกันใน Battle Pass นะฮะ ก็ จะมีบางตัวนี้ก็ปล่อยแบนนะครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วตัวไหนก็ได้นะครับโอเคเราไปดูกันตอนแบนเสร็จแล้วกันครับไม่งั้นเดี๋ยวรอนานแล้วตัวสุดท้ายที่โดนแบนครับมิราครับมิราก็มี ในส่วนของ <laughs> โอ้โหโคตรเท่เลยนะก็มีเป็น skin ด้วยนะครับ ก็แบนตัวละครตามนี้นะครับแบ็คเบียร์ก็น่าจะได้เปรียบในจุดหลายๆจุดนะฮะโอเคก็เข้าใจเพราะว่าลองไปเล่นมาแล้วนะครับบางจุดมันก็เป็นจุดที่ได้เปรียบของแบ็คเบียร์แล้วก็เป็นจุดที่ได้เปรียบของมิรานะครับผมโอเคเราเล่นฝั่งกันกันก่อนนะฮะ นี่ครับก็จะมีห้องตามนี้ครับนี่ห้อง penthouse VIP นะครับที่เป็นด่านชายฝั่งนะฮะล็อกเกอร์อันนี้ก็เป็นของ ชายแดน <laughs> ห้องอาบน้ำห้องเซิร์ฟเวอร์อันนี้ก็น่าเป็นของชายฝั่งนะฮะแล้วก็อันนี้เอ้ยนี่ชายฝั่งเดี๋ยวนี้ชายแดนโอเคตามนั้นฮะเล่นล็อกเกอร์ก่อนครับมา ที่อะไรดี วาไม ว้าววาไมพอไมก็มี skin นะฮะเล่นตัวมี skin ไหม ตัว <laughs> เฮ้ยวาคิลี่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 เดี๋ยวใส่อุปกรณ์ก่อนใส่กล้องใส่กล้องโอเคมาลุยครับงอถ้ามี skin ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเท่ๆนะครับผม โหดูดีนะ ว่าแบบน่าจะทำแบบตัวไหนใส่ skin นี้ก็แบบได้ขึ้นอย่างเงี้ยผมว่าจะเป็นที่เท่มากเลยนะครับถ้าทำได้นะไม่รู้เขาทำหรือเปล่าหรืออาจจะมีแค่ในโหมดนี้เท่านั้นแหละผมว่า <laughs> โอเคมาลุยครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับอ่ะโอเคมาดูก่อนมันจะแบบตอนฉากเดินเข้านะนี่ตอนกำลังจะเริ่มแข่ง งอดูดีดูดี งอ ดูดีจัดๆทุกคน งอสวยงามครับ
Attackers need to locate and defuse bombs.
เริ่มครับทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องล็อกเกอร์กับ ห้องทำงานใช่ไหม ห้องเอกสารนะฮะโอเคเราก็จะ reinforce กัน map ก็จะเหมือนเดิมนะครับแค่ว่าปรับเปลี่ยนบางจุดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะไม่ได้เปลี่ยนจนแบบ แตกต่างนะห้องจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็จะมีทางนี้โอ้ทางนี้คือเดินแบบโอ้โหอ๋อนี่คือทางเดียวกันเลยฮะทางเดินปกติเลยที่เราเล่นกัน โอเค ประตูเข้ามาแล้วเหรอ อ๋อตัวตรงนี้ยิงกับเพื่อนไอ้บ้า ชูได้ไหม โอเค น่าอยู่ข้างนอกแหละครับ มีเอ็ดว่ะ โนแมดด้วยฮะ โอ้เพื่อนใจได้มากๆเลย ฮึบ ตายหนึ่งครับตายสองครับผมก็มาดิครับคาลีก็คาลีดิครับแม่ยาวมาเชียว <laughs> ทางยาวมาเชียว ยังไต่อยู่เลยนะ มีตัวไต่เชือกขึ้นมาฮะ โนแมดว่ะสวยโนแมดตายปะ น่าใช่ครับ หมดแล้วปะหมดแล้วนะผมว่าตัวท้ายแล้วฮะ สวยครับผม very good ลุยต่อครับ ว้าว อารุนี่ปรูดสวยครับ ห้องคนใช้ห้องครัวนี่ด่านชายฝั่งนะครับเล่นอะไรเดีย อยากเล่นตัวละครที่มันแบบมี skin เท่ๆ <laughs> ตัวอะไรเล่นมั่ง ผมก็จำไม่ค่อยได้นะมีตัวอะไรบ้างนะ มิล่าก็โดนแบนไปแล้วโอริกวาไมไงวาไมก็มี วาไมไหมวาไมก็ได้ฮะ โอเค เมื่อกี้วองไม่ได้ <laughs> ปาอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ดูกล้องเลยฮะ <laughs> ปาเฉย
From being defused by attackers.
ไปครับ โอเคห้องนี้ก็คือห้องครัวนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นทางยาวนะครับที่เป็นห้องคนใช้นะครับโอเค
Proximity mine in place.
แล้วเราก็โยนตรงนี้ไว้นะฮะ คือเรียกว่าห้องเหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> เหมือนเดิมเป๊ะตรงนี้ก็ห้องน้ำนะฮะ เป๊ะๆนะครับตรงนี้มีรูให้ยิงกันไหมตรงนี้มีรูให้ยิงไหม ไอ้ยาตรงนี้ไม่มีรูฮะ <laughs> ปกติจะมีรู โอ เค
Bomb located by attackers.
อันนี้น่าจะต้องมาแก้ข้างในปะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ยิงไว้ก่อนแล้วกัน
10 seconds to insertion.
โอเคเพื่อนโดน
Attackers have discovered the location of a bomb.
อัพ ทำไมเพื่อน
5 seconds remaining.
ต้องยิงเรา หุยหุย
Attackers are moving to defuse a bomb.
โอเค ผมโดนเพื่อนยิงไปแล้วทุกคน ผมเสียเปรียบไปแล้ว <laughs> ผมโซแซดเลยอ่ะนี่ห้องไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคนึกออกแล้ว <laughs> นี่คือตรงบาร์นั่นเองนะครับ เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้กันหลายตัวเลย ยิงไว้ก่อนครับ มาจากข้างบนหรือเปล่า มีโนแมดอีกแล้ว นี่คือหน้าต่างใช่ไหมไม่ใช่กระจกเนาะ โนแมดอยู่ข้างบนเหรอ
Adding Overwatch.
ได้หนึ่งอันแล้วครับ
No surprises for us.
มาทางผมละ ฟิวตกนี่ด้วยครับ ตายครับ ตัวท้ายอยู่ข้างนอกครับโนแมด
Reloading.
น่าจะได้ละมั้ง โอ้ทางนี้ยิงยากครับ <laughs> มันมีอะไรบังเต็มไปหมดเลย สวยอ้าว สวยครับ <laughs> ตก ฆ่าตัวตายเหรอ อะไรวะ <laughs> อุตส่าห์มาเล็งอยู่ตรงนี้เอ้าฆ่าตัวตายเหรอครับ <laughs> อีกหนึ่งด่าน อีกหนึ่งห้องเล่นอะไรฮะเพนท์เฮาส์เหรอฮะโอเคแต่จริงเพนท์เฮาส์ถ้ามีมิล่านี่บอกเลยว่ายิ้มกลิ่ม เล่นตัวอะไรดีอะ ตัวที่มันมีมอสซี่มีไหมไม่มีเหรอ มันมีกี่ตัวในฝั่งนี้ ดูอยู่นะเล็งอยู่ฮะเล็งอยู่ทุกคนหรือโดนแบนไปแล้ว อลิบาย ไม่มีเลย Valkyrie เหมือนเดิมแล้วกัน
Locate and defuse as many bombs as they can.
โอ เคครับ นี่มันคือห้องเพนท์เฮาส์ห้องเพนท์เฮาส์มันคือห้อง อ๋อเลยเป็นเพนท์เฮาส์กับ VIP นะไม่ใช่ห้อง theater นะครับโอเค
Attackers have located a bomb.
ไม่ต้องเจาะนะเฮ้ยไม่ต้องไอ้นี่นะฮะไม่ต้อง reinforce ปกติต้อง reinforce นะกัน VIP นะฮะ
Bomb located by attackers.
ด่านนี้ไม่ต้องโยนไว้
Feed up and running.
อ้าว reload แบบเท่ๆด้วยนะฮะโอเค ห้อง VIP ไม่มีหน้าต่างอ๋อมีตรงนี้ฮะแต่ไม่มีตรงนี้แทนนะปกติ จะเป็นหน้าต่างใหญ่
Attackers are moving to defuse a bomb.
โอเค ไปรอศัตรูบุกกันดีกว่า มีกระจกด้วยนะครับเห็นศัตรูนะฮะอย่างงี้ <laughs> มีกระจกก็เป็นอะไรที่ดีนะมันก็เป็นแบบถ้าศัตรูจะบุกก็คือเห็นเลย นะก็เป็นเรียกว่าเป็นความพิเศษของแมปนี้นะที่จะมีกระจกให้เห็นกัน สวัสดีคาลี คาลีทะลุปะเนี่ย เฮ้ยถ้าคาลีทะลุนี่ผมร้องไห้เลยนะ เห็นคาลีละ ไปเลยเพื่อน
Nitro cell set.
โอ้ ผมเห็นคาลีละ
Defender has left the designated staging area.
ยิ้มดิครับอย่างนี้เย้ยโอ เคสวย
Defender has been discovered.
ไม่มีใครมาเจาะข้างบนด้วยนะ อยู่ฝั่งนี้เหรอ อ๋อนี่มันเจาะไม่ได้นะ อ้าวเพื่อน โอ้สวยครับตัวท้าย
15 seconds remaining.
มาเพื่อนมา
10 seconds to go.
ผมยิงแรงผมเนี่ย <laughs> ลากเมาส์แหม่ลากมาเลยมาเชียวไม่เป็นไรครับ ยิงอะไรเนี่ย <laughs> คือเรายิงเผื่อไงเรายิงเผื่อเราคิดว่าศัตรูจะมาอ้าว นึกว่าจะแบบจะไม่โดดเอาโดดแล้ว <laughs> เฮ้ยมีจุดเกิดข้างบนด้วยนะครับแมปนี้โดดมาแบบเท่ๆนะข้างบน ฝั่งบุกมีใครบ้างฮะ สวยๆงามๆด็อกคิบิไม่มีเหรอฮะบ็อกคิบิด็อกคิบิด็อกคิบิมีใครกะฟิว แอดเทอร์ไมเล่นใครดีแคปิเตาแคปิเตาแคปิเตามีแคปิเตาเท่ มา ฝั่งกันมีวีจิวปะผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้เปิดดูเลย <laughs> โอ้
As many bombs as they can.
โดนสูงมากโอ้โหบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดูออกแบบเท่ๆนะฮะตรง trailer เลย นี่ครับ Six Innovation นะครับสู้กันใน มีสกอร์ขึ้นแบบ real time ด้วยนะฮะแบบตอนแข่งแบบในนี่เลยนะนี่มีเวลาบอกด้วยอุ้ยเจ๋งนะ อ๋อน่าเป็น map อีกแบบหนึ่งที่เจ๋งดีนะน่าจะมีให้เล่นนะมี VG ครับ อันนี้คือห้องอะไรเนี่ยอ๋อโอเค
Attackers have discovered the location of a bomb.
ห้องอ๋อโอเคห้องล็อกเกอร์นะ ได้เพื่อนได้เลย
10 seconds to insertion.
มีไมสโตรด้วยฮะ ไมสโตรเพื่อนไมสโตรติดกล้องมาละ
5 seconds to go.
ปึ๊บ
Attackers are moving to defuse a bomb.
โอเคลงแบบเท่ๆครับโอ้โห สุดยอดไม่มีที่เจาะด้วยมีตัวเจาะด้วยงอโคตรเท่ลงแบบคูลๆเน้นเท่ไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ <laughs> โอเคอันนี้คือต้องไต่เหรอ แล้วก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ฮะอ๋อได้ตัวแล้วครับอามารูไปไวมากฮะแล้วนี่คือตรงไหนวะเนี่ย มันคือตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่มันคืออ๋อโอเค โอเคนึกออกแล้ว ยิงไฟเผาไปแล้วทุกคน reload เผาตายด้วยเห็นไหมล่ะบอกแล้วมีตัวเล่นกล้องอยู่ ตายสองครับทุกคน ไปเลยเพื่อน อ้าวเพื่อนเราเข้าแล้วนี่ ตายอ้าว อะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> สุดยอดครับชนะครับ GG ครับ GG เพื่อสังคมเกมที่ดีครับทุกคน Very good ครับ งออย่างคูอย่างคู เท่ๆไปเลยฮะอ๋อไงล่ะ ดูดีครับดูดี ได้แชมป์ได้แชมป์ง้อโชว์เหรียญทองครับทุกคน <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับแมปใหม่นะครับที่เรียกว่าเป็นการผสมผสาน2แมปด้วยกันสนุกดีนะครับสนุกดีส่วนตัวคิดว่าสนุกดีนะฮะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งแมปที่เล่นและสนุกสนานดีเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราค่อนข้างจำได้ว่าตรงไหนเล่นยังไงนะครับแล้วเท่าที่ผมดูนะฮะรู้สึกว่าจะมีเหมือนแบบเรียกว่าไงเป็นเหมือน แต่ละ week ด้วยนะครับไม่รู้ว่า week ต่อไปอะไรจะเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันถ้าเกิดเป็นเหมือนเดิมก็อาจจะไม่ได้มาเล่นให้ดูแต่ถ้าเป็นแบบอีกแมปใหม่หรือว่ามีการปรับอะไรยังไงก็ ว่าอีกเรื่องนึงแล้วกันโอเควันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนไว้เจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ